ใช่นี่แหละนี่แหละตัวแดงคึงคึงเลยแล้ว
ให้แล้วใช่ไหมนี่
ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละตัวแดงคึงคึงเลยแล้วโหล
สวัสดีครับอาจารย์โทรมาไม่ได้ยินเสียงเลย
เนอะอ้าวไปอยู่ตรงไหนเนาะ
พอดีโมเตนั่นแหละ ก็เก็บฟังเสียงลูกปืนบัง
<laughs> ใกล้บ้านไหมล่ะ
ไกลบ้านอยู่ไม่ห่างเท่าไหร่อาจารย์
เก็บเอาไว้เด้อเอาไว้ทำหวย
ลาย
เก็บไว้สักลูกหนึ่ง
กินไปสักลูกโอ้ลูกเดียวไม่พอหรอกจ้ะ
<laughs>
อาจารย์แบบลูกปืนใหญ่ตกไม่แตกนะมันถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะ
ชานักเรียนปิดเทอมนี่แหละถึงจะได้ไป
นักเรียนปิดเทอมถึงจะไปได้อ๋อ
ครับ
อาจารย์เลขที่อาจารย์ส่งให้คือเลขอะไรนะ
เลขหลวงปู่ครับเลขนั่งสมาธิเลขไอ้ทำพิธีหลวงปู่มาเขียนให้ครับ
เลขทำพิธีหลวงปู่มาเขียนให้แล้วใช่ไหมนี่
ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละตัวแดงคึงคึงเลยแล้ว
อาจารย์เห็นยังไงบ้างที่หลวงปู่มานี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับผม
ก็ท่านมาแบบมากับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะ มากับลูกศิษย์ลูกหาก็ผมก็นั่งทำสมาธิทำพิธีอยู่
ท่าน
นะท่านก็มานั่งบนอาสนะบนหิ้งนั่นแหละ
ครับผม
บนหิ้ง ก็เลยบอกท่านหลวงปู่ ไอ้เลขที่ให้มาชุดก่อนนั้นมันอ่านไม่ออกท่านให้มาสองงวดสองเที่ยว เที่ยวก่อนมันอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาขอม
อ๋อ
ครับเป็นภาษาขอมก็เลยทำไงเนาะอะไรก็เลยไม่ ตีแล้วตีอีกแปลแล้วแปลอีกแปลไม่ออก
ครับ
ก็เลยมาทำพิธีเมื่อคืนนี่อีกทำพิธีเมื่อคืนก็เลยท่านก็มา ครับก็มาก็เลยท่านก็เขียน ให้แล้วก็วางไว้ข้างล่างแล้วก็ลูกศิษย์ท่านบอกนั่นดูเอาเด้อ นั่นนะผมมองไปก็เห็นตัวแดงเลยละตัวแดงมีงวดนี้ที่เห็นเลขสีแดงครับ
เห็น งวดนี้เป็นงวดนี้งวดเดียวเทนสีแดงเลยชัดเจนเลย
แต่ ครับนี่เนี่ยมีงวดนี้เป็นสีแดงแต่ว่าท่านเขียนเนี่ยไอ้ตัวเลขหนึ่งเนี่ยมันคล้ายๆเลขเจ็ดหรือคล้ายๆนี่แหละครับมันแต่แบบหัวมันยาวนะ
ครับผม
นั่นนะถ้ากันไว้ก็ดีเหมือนกันตัวละนิดๆหน่อยๆครับกลัวจะเป็นเจ็ด
ถ้าไม่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันได้ของหลวงปู่เนาะเคยเป็น
ครับ นั่นนะเพราะหัวมันยาวครับผมก็ดูอยู่นั่นนะว่าท่านเขียนแบบ ท่านเขียนยาวนะท่านเขียนให้ปากกาไอ้เมจิสีแดงเขียนใส่กระดาษประมาณฝ่ามือนึงนั่นนะ
เป็นสีแดงจึงครึ่งเลย
ครับสีแดงเลยล่ะ
สีแดงนี่กี่ตัวอาจารย์
ท่าน ก็ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย
ทั้งหมดสีแดงเลย
ทั้งสองหางเลยนะทั้งสองหางเลยนะ
สองหาง มีแค่สองหาง
ครับทั้งสองหาง ครับ
แล้วหลวงปู่ว่าอะไรบ้างมีอะไรมีพูดอะไรกับอาจารย์บ้างไหมที่ท่านมาเนี่ยในคือไม่ใช่นี่ไม่ใช่ความฝันคือนั่งสมาธิ
ใช่ครับใช่นั่งสมาธิก็เหมือนฝันนี่แหละครับก็ไปแบบนั่นน่ะ
ครับผม
ก็ยังเก็บไอ้นั่นอยู่มื้อเช้านี่เก็บ ไอ้ อะไรนะเขาเรียกว่ามุ้งครอบ <laughs> สัพพทน เก็บมือชา
จากหลวงปู่ไป นั้นแล้วก็คือท่านมีบอกอะไรมางวดนี้พิเศษอะไรไหมกัน
ท่านไม่ได้บอกนะเพียงแต่ว่าท่านบอกว่านี่อ้าวที่ตัวนี้ไป นั่นแหละท่านก็เฉยอยู่เลยครับ ก็มี บริวารลูกศิษย์ท่านนั่นแหละที่มาสองคนนั่นแหละมาสองคน
ลูกศิษย์มาสองคน
ใส่ ครับสองคนมา ไอ เสื้อก็ไม่ใส่หรอกดำ <laughs> มาท่านเขาก็บอกว่านั่นนะเลขหลวงปู่ดูเอาเด้อนั่นนะดูเอาเด้อนู่นโยนใส่หลุมแล้วนะโยนแล้วนะนั่นนะท่านโยนใส่หลุมเลย
ท่านโยนใส่หลุมเลยอ๋อแสดงว่าท่าน
ครับโยนใส่หลุม
เหยียบไว้แล้วปิดไว้แล้ว
ครับนั่นแหละโยนใส่หลุมท่านก็บอกนี่แค่นั้นเองครับเลขมันก็สวยครับก็มีงวดนี้นะที่ท่านให้สีแดง
ท่านให้สีแดงเนาะ
ครับผมก็ว่าโอ้ถ้าเหมือนแต่ก่อนเคยสมัยก่อนเคยให้สีแดงออกครับออกตรงๆเลย
ถ้าสีแดงแบบนี้ไม่เคยพลาดเลย
นั่นนะออก ครับนั่นแหละถ้าเหมือนสมัยก่อนนะ
ครับ
สมัยบวชอยู่นะเป็นพระอยู่ก็ว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อน
โอ้สมัยนี้คือต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนได้เลยถ้าออกสีแดงอย่างนี้
สมัยนี้พอหนึ่งคือเราแบบเราไม่ได้เป็นพระนะเราเป็นโยมแล้วก็บางทีมันก็เปลี่ยนแปลงบ้างแต่ก็ไม่เคยเห็นสีแดงอ่ะก็มีแต่ท่านเขียนสีน้ำเงินให้ทุกงวดนะ
แต่งวดนี้มาสีแดงแสดงว่า
ครับหมึกสีแดงเลยครับนี่นะสีแดง
ท่านเน้นมากเนาะ
ครับนั่นน่ะ เขียนให้ ดินสอเมจิเนี่ยนะสีแดงเลย เขียนใส่กระดาษก็ไม่ใหญ่หรอกครับฝ่ามือนึงเนี่ยนะฝ่ามือนึงเพราะที่
ก็ตัวนี้เลยอาจารย์ตัวอะไรบ้างอาจารย์ลองอ่านให้ฟังหน่อยครับเดี๋ยวผมจะไปขึ้นหน้าจอ FC ได้ชมดู
ก็มี581ครับ
581แล้วก็
ครับแล้วก็031
031
สองตัวท่านให้56ครับสองตัว
2 ตัว56มีแค่นี้เนาะมันก็คือมี
ครับแค่นี้แหละครับนั่นแหละแต่ก็หนึ่งนี่ก็คล้ายๆ7นะก็กันไว้หน่อยนึงก็ดี
ครับไม่มีเยอะก็คือ ครับกันไว้ในก็ดี
ครับนั่นนะเลขทำพิธีหลวงปู่มาบอกให้ครับนั่นแหละ
เสียดายไม่ได้ไปตอนอาจารย์ทำพิธีมีอะไรบ้างอาจารย์ที่อาจารย์นั่งสมาธิทำพิธีเนี่ยมี
ก็มีแค่ ก็มีหลายอย่างครับมีใบสีมีขันห้าขันแปด ครับอัญเชิญหลวงปู่แล้วก็อัญเชิญ โชคลาภอัญเชิญหวยนี่แหละเชิญเลขนี่แหละครับก็ขันก็มีอยู่ห้าขันขันห้าขันขันห้ามีอยู่ห้าขันที่ผมแต่งวันเมื่อวาน
อ๋อ ครับก็ตามตอนรับตำราอาจารย์ที่เรียนมาอาจารย์ก็คือ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เคยทำหวยตั้งสมัยเป็นพระนะเนาะ
ครับนั่นนะก็ลูกศิษย์นะเขาส่งเงินมาให้ทุกงวดนะครับเขาถูกลาว หวยลาวก็ส่งเงินมาไอ้ซื้อ ธูปเทียนทำพิธีครับก็ถูกทุกงวดทุกงวดอาทิตย์ที่แล้วก็ทั้งอาทิตย์
อ๋อ
ครับ
เลขลาวนะอาจารย์
ครับเลขลาว
เอ้ย
เมื่อวานนี่ผมตัด38ออกโอ้เสียดาย
เอาเลขลาวเดี๋ยวอาจจะเอาเลขลาวอาจารย์ทุกวันก็ได้อาจารย์ส่งให้หน่อยเด้อเดี๋ยวจะให้ FC ได้ชมกันเผื่อ FC ได้ มีโชคลาภอาจจะได้ซื้อธูปเทียนให้อาจารย์ทำเนาะ
ได้ครับได้ ครับนั่นแหละแต่เลขลาวก็เข้าทุกงวดแต่ว่ามันหลายตัวมันเป็นเลขคำนวณมันไม่ใช่เลขนั่งครับ
อ๋อเป็นเลขคำนวณบ่
ก็ ครับเลขคำนวณครับเลขคำนวณเมื่อคืนเมื่อวานก็ได้37 38ผมตัด37 38ออกแต่ว่าถูกโต๊ดอยู่
อ๋อแต่ถูกโต๊ดอยู่3ตัวอ๋อ
8 ครับ368ครับนั่นแหละ ถูกโต๊ดอยู่
ครับเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวจะขอเลขเราอาจารย์เดี๋ยววัน
เสียดาย
นี้วันอะไรวันอังคารพรุ่งนี้บอกวันพุธบ่
พรุ่งนี้ครับออกพรุ่งนี้นั่นนะ
ครับอันนี้เอาเลขใหญ่ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตามเลขลาวให้
พรุ่งนี้ ครับนั่นนะ
FC หน่อย
ได้ครับนั่นนะก็เดี๋ยวส่งให้ตามไลน์ก็ได้เอาไปลงได้
ส่งไลน์เดี๋ยวจะไปลงในเพจ YouTube แล้วก็
ครับ
เพจ ขุมทรัพย์พญานาคลง YouTube ด้วย
ครับได้ครับนั่นแหละได้เลย ครับนั่นแหละเลข
ครับโอ้มีไก่ขันด้วยนะใส่หลวงปู่มาบอก
อ๋อมีไก่หลวงปู่ <laughs> ไก่หลวงปู่นั่นแหละ
ไก่หลวงปู่บอกตัวนี้บอก ออกแน่ว่างี้
ออกแน่นะ99 <laughs> ออกแน่
เป็น
นั่นแหละ
ถ้าใครชอบก็จัดเยอะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้เนาะแต่
ใช่ใช่ครับนั่นแหละก็หนึ่งคือเราเลขคำนวณด้วยเลขสมาธินะทำพิธีด้วย ครับถ้ามันหลุดตัวหนึ่งมันก็ต้องเข้าตัวหนึ่งก็อยากให้มันนั่นน่ะ ได้สักอย่างหนึ่งอ่ะดีครับได้สักอย่างหนึ่งแต่เลขคำนวณผมส่งให้เลยเนาะ
ครับผม
นั่นน่ะก็
ลงแล้วอาจารย์ลงงวดก่อนลงแล้วครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นเลขทำพิธีหลวงปู่ครับหลวงปู่มาบอก
อันนี้เลขหลวงปู่มาบอกแล้ว FC รอคอยทั่วประเทศทั้งประเทศวันนี้พอดีเลย
ครับ นั่นนะครับก็เพิ่งได้เมื่อคืนเนี่ย อังคารก่อนนะท่านมาเขียนให้อยู่แต่นี้ผมอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาขอม
โอ้เพิ่งได้เมื่อคืนนี้เลยอาจารย์
ครับเมื่อคืนเนี่ยนะครับเมื่อคืน เลยท่านมาเขียนเป็นตัวเลขให้เลย
อ๋อ หลวงปู่มาเขียนให้เป็นตัวเลขเลยเป็นตัวสีแดงแดง
ท่านไม่เขียนตัวขอมให้ สีแดงครับสีแดงเลย
อ๋อ
ก็มีงวดนี้แหละที่เห็นสีแดงเอ๊ะเลขนี้ต้องตามนะครับต้องตามไปสักงวดสองงวดสามงวด บางทีจะเอาได้รางวัลเด้อถูกรางวัล
ครับต้องตาม
นั่นน่ะ
บางทีก็ไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้เพื่อ
ก็เผื่อไว้ก็ดีเหมือนกัน
ก็เลขแดงเนาะหลวงปู่ไม่เคยเขียนแบบแดงๆแบบนี้คือเน้นมาก
ครับไม่เคยครับครับไม่เคยเลยไม่เคยเขียนตัวแดงให้
ไม่เคยเขียนตัวแดงให้นะครับ
ครับจนตกใจเลยเอ๊ะหลวงปู่นี่คิดยังไงเนาะเขียนเลขตัวแดงให้เหมือนอยู่ที่ถ้ำปากช่องถ้ำบุงเตยสมัยก่อนที่ถูกกันติดๆอยู่ประมาณ 7-8 งวดนะ นั่นนะก็เขียนให้ตัวแดงอย่างนี้ครับตลอดเลยครับตลอด
อ๋อ ครับ
ครับนั่นนะก็งวดที่ผมไปนอนกับหลวงพ่อวัดเปลืองเพชรนั่นก็ไปนอนที่นั่นอ่ะถูกครับนั่นก็ถูกอีก
ครับ
เหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนะ
โอ้
<laughs> ปีที่แล้วก็ไปทำบุญเตยสถานที่นี้จะให้ตัวแดงครับเขียนให้ตัวแดงเลย
เขียนให้ตัวแดงเลย
ครับที่ปากช่องบุงเตยนั่นนะ
ครับงวดนี้
นี่ก็เหมือนกัน
คิดยังไงก็ต้องยังไงก็คิดว่านามาแน่นอนอาจารย์สีแดงเนาะ
ก็นั่นนะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
เห็นอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้เลยเหมือนสมัยก่อนเนาะ
โอ้ยถ้าเหมือนสมัยก่อนนะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนแล้วผมเคยบอกแล้วสมัยก่อน
ครับผม
ถ้าเป็นตัวแดงเนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนเลยสมัยผมเป็นพระอยู่นะ
ครับผม
<laughs> สมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่แน่ใจเนาะเราไม่ได้เป็นพระ แต่ก็เพิ่งมาเห็นนี่นะตั้งแต่สึกออกมานี่เพิ่งมาเห็นตัวแดงครั้งนี้ครั้งแรกเลย นั่นนะผมก็ยังบอกญาติโยมแถวนี้บ้านแม่บ้านนี่นะแถวนี้นะ บอกโอ้งวดนี้เห็นตัวแดงแต่ว่าผมไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกใคร ไม่ได้บอกใครแถวนี้งวดที่แล้วเขาก็ถูกด้วยคนละ10 บาท20 บาท
ครับ
ครับ
ก็ถูกก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทำเลขลาวให้นะใครเดี๋ยวมี
นั่นแหละ
FC เดี๋ยว ถ้าอาจารย์ส่งเลขให้ถ้าใครถูกเดี๋ยวค่อยซื้อธูปซื้อเทียนไปช่วยอาจารย์เนาะ
ครับครับได้อยู่
ไปส่งอาจารย์
ครับ
ครับขอขอบคุณอาจารย์มากเด้อนะครับที่ส่งให้แนวทางให้
ครับ
FC ทางช่องด้วยนะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ครับอาจารย์สมจิตครับ อาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากๆครับผม
ครับผมครับครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ